<laughs> นกมันร้องจ้องถ่ายนกบินเอ้ยทักทายกันจ้าทุกคน ยามมื้อเช้าๆวันนี้แดดไม่ออกอีกแล้วจ้าทุกคนเช้าๆมาก็อากาศดีเนาะถามว่าหนาวไหมไม่ค่อยหนาวหรอกทุกคนเย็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 นนิดนิดๆถ้าแดดออกนี่จะร้อนมากเลยนะเนี่ย แต่วันวันนี้คล้ายๆเหมือนจะฝนเนาะมันอึบทึบอึบทึบยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อึบทึบคืออะไร จริงๆเราปะยาว่าจะไม่พูดเดี๋ยวนี้วันนี้ ว่าจะให้ทุกคนฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกาเนาะให้ฟังแต่เสียงเอาดอกทุกคนเพราะว่าหาตัวเขาไม่เจอเนาะจี๊บจี๊บจี๊บมานกน้อยๆมองไม่ค่อยเห็นหรอกพอเราเห็นปุ๊บเราจะเอากล้องไปจับเขาปุ๊บเขาก็บินละตัวนี้น้อยเท่านิ้วโป้มือนี่แหละจี๊บจี๊บจี๊บเสียงดีแท้ๆเด้ตัวน้อยก็ได้สวัสดีหนึ่งล้านดวงตานะจ๊ะวันนี้ทักทายกันเหมือนเดิมเนาะวันนี้ปายาก็รู้สึกว่าจะมาเช้าหรือมาช้าก็ไม่แน่ใจ <laughs> ทุกวันเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนข้างหลังเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์นะคะนี่เด้อวันนี้เป็นจะประมาณนี้เนาะแดดยังไม่ออกก็เลยไม่มีตะวันให้ดูวันนี้ปายาเดินออกมายังไม่ทันได้วิ่งเนาะ <laughs> บางวันก็หนาวเมื่อวานนี่ค่อนข้างเย็นเย็นมากกว่าวันนี้ก็เลยออกมาแล้วก็วิ่งเลยเนาะปายาว่าจะพาไปดูดอกพยอมต้นนี่นะมันมีดอกหรือมันไม่มีโอ้แต่เหมือนดอกแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางลงก่อนเด้อวันนี้เราจะดูดอกไม้กันดีกว่าเนาะเปลี่ยนบรรยากาศดูดอกไม้กันมั่งดูดอกพยอมเดี๋ยวจะลงไปนู่นแหละ <laughs> ลงไปนี่นี่ตรงนี้ลงไปนี่นี่มาฟังเสียงนกเสียงกาเดี๋ยวจะพาไปดูดอกพยอมเพราะว่านานๆจะเห็นเขาออกดอกแต่กระสูงโพดโพเดี๋ยวพาไปดูลงก่อนเด้อลงไปหยาก่อนเด้อสวัสดีทุกคนนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อทักทายกันได้นะจ๊ะพาลงป่าหญ้าอันนี้เป็นป่าหญ้าที่เขาปลูกให้งัวเนาะแต่ไม่ใช่ของเราหรอกนะของคนแถวในบ้านนี่แหละอันนี้ก็หน้าแล้งเขาก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ถ้าหน้าฝนน่ะลงมาไม่ได้เดี๋ยวเด้อทุกคนเพราะว่ามันสูงเนาะหน้าแล้งเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่ว่าเห็นคล้ายๆดอกพยอมเขามีดอกก็เลยพาลงเดินมาดูก่อน <laughs> สวัสดีหนึ่งล้านดวงตานะจ๊ะกับหนึ่ง love หนึ่งไลค์ขอบคุณมากๆเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับคนที่กด love กดไลค์คนไม่กดก็ไม่เป็นไรเนาะเข้ามาทักทายกันได้นี่นี่คือต้นพยอมจ้าทุกคน นี่คือต้นพยอม พยายามมองเห็นคือแวบๆขาวๆจากผู้น่ะโอ้จริงๆดูทุกคน แต่ทุกคนจะมองเห็นไหม มันหกมันเข้าไปใต้ต้นไม่ได้เนาะนี่ นี่คือป่ายูป่ายูคาป่ายาคาพูดเดี๋ยวจะให้ดู มันต้องไปทางฝั่งนู้นไหมทุกคน มันหกโพดโพ พี่ พวกนั้นเขามีดอกทุกคนถึงว่าได้กลิ่น เนี่ยกิ่งนี้จะไม่ดอก ซูมหลายก็มองไม่เห็นนกดูทุกคนมัน ฟูบแบบอุ้ยสวยอะทุกคน พยาจะทำยังไงจะให้ทุกคนเห็น มันต้องถ่ายอีกฝั่งหนึ่งบ่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองหาเดินทางเขาก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวไปอีกทาง มันหก คนปุ่นนะถ้าว่าพยาจะไปพยาก็ต้องบุกเข้าไปอย่างนี้น่ะ อันนี้น่าจะไปได้อ้าวลองดู มุดป่ามุดโลกแล้วเด้อวันนี้ อึ๊บ <laughs> ตกตะลุก <laughs> สวัสดีทักทายนะจ๊ะสวัสดีหนึ่งล้านดวงตาเนาะจ้ะเนาะกับสอง love สองไลค์ปู๊ใครกดหายน่ารักแท้ ใครกดหายไปยาเนาะน่ารักแท้เดี๋ยว คุ้มก็การบุกป่าฝ่าดงพามาดูดอกพยอมบ่เห็นมันสวยเนาะ โอ้ยทุกคนทั้งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู จะมองเห็นไหม มันสูงไหม นี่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  นี่พวงนี่ออกขาวโพลนเลยเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวพยาจะซูมให้นิดหนึ่งเด้อ นี่ นี่ดอกพยอมเห็นไหมนู่นน่ะ สูง ต้นเขาสูงพูนแต่ดอกสวยมาก สวัสดีครับสวัสดีคุณสุพจน์พามาดูบอกดอกพยอมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ สวัสดีคนงาม <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับคนงามพุนาให้ดูดอกพยอมนะ ถามคุณสุพจน์ก่อนเห็นไหม มอเอ่อไม่ค่อยมีให้เห็นหรอกนะนานทีปีหนเด้อปีหนึ่งมีหนหนึ่งเด้อจ้าดอกพยอมจะออกดอก ปูดงามแท้ๆสุดยอด ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นถนนต่อ ฟังเสียงนกเสียงกา สูงสูง นะสวยมากเลย สุดยอดเลยอ่ะดกด้วยนะดอกเขานะดกมาก เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลย สวัสดีสามล้านดวงตากับสาม love สามไลค์นะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวพาดูดอกพยอมสัก แป๊บหนึ่งก่อนเนาะอุ้ยเสียงนก คุณนะ ทุกคนนกเขาอยู่บนกอไผ่ พอเห็นปยามามันก็บินพุบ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  นก หลายมากเลย ฟังเสียงนกเขาจูจี้กัน เดี๋ยวก่อนหาทางเข้า ดูดอกพยอมก่อนเด้อ ตอนนี้ปยาเดินเข่าแบบมันหกเนาะ ต้องค่อยๆเข่า พี่ โอ้โหทางนี้สวยทุกคน โอ้โห อ่าในความเป็นจริงสวยมาก คือว่าเขา พุ่นนะพุ่นนะ ทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะกิ่งนั่นน่ะ สวยสวยสวยอ่ะให้ดูดอกพยอม ปีหนึ่งจะมีหนหนึ่งเด้อจ้าทุกคน มันอยู่สูงเกินเนาะชัดสุดคือได้แค่นี้เด้อ นี่คือชัดสุดแล้ว ซูมให้แล้วเนาะ แล้วต้องถ่ายย้อนสอนอย่างงี้จึงจะเห็นดอกเขาขาวๆ พูดแหละเสียดฟ้าเลยจ้า ไม่รู้นะคุณสุพจน์ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าไม่น่าจะมีหรอกแต่ว่า แต่ว่าปยาเห็นต้นหน่อยๆเขาเนี่ยน่ะอยู่ข้างๆต้นเขา เขาจะออกโดยรากหรือเปล่าแต่ว่า เราไม่ได้ลองเอากิ่งเข้าไปเสียบดูเนาะ เขาจะออกไหมพุ่นน่ะ ดอกเขาสวยมากเลยอะหอมเลยนะ เออได้กินไหมทุกคนได้กินไหมคุณสุพจน์ได้กินไหม ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวปยาจะลองเอากิ่งเข้าไป ไปซ้ำดูเนาะถ้าเกิดว่า เขาเป็นประเภทที่เหมือนทองอุไรอ่ะ อาจจะติดเพราะว่าทองอุไรนะแค่เอากิ่งมาเสียบ ใส่ดินแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆก็ติดแล้วเด้ ไป สวยงามอันนี้ต้นเขานี่ลำต้นเขา สูงใหญ่พุ่น เดี๋ยวเราจะหยุดซูมแล้วมันวุบวับ อืมนี่ นี่แหละนี่คือต้นเขา หกหกปยาว่าจะมุดเข้าไปดูว่ามีเบี้ยเขาไม่ไม่มี เพราะว่าต้นนี้มันนานแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าเขามีหมากมีเม็ดหรือเปล่าหรือว่าเขาออกตามรากบางบางบางต้นไม้บางสายพันธุ์น่ะ รากเข้าไปถึงไหนเขาก็จะออกถึงนั่นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวปยาเลยเดี๋ยวลองเลาะหาดูต้นหน่อยๆเขาก่อนเด้อ เผื่อมันมี เขาออกมาแบบไหนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก่อนนะจ้า เผื่อมีเผื่อมี แต่เห็นแวบๆน่ะเหมือนจะมีน่ะเหมือนจะใช่ไหมปยาก็ไม่แน่ใจอันนี้น่ะมันใช่ไหมทุกคน เนี่ยปยาก็ดูไม่ออกแล้วถ้าต้นน้อยๆเนี่ยแบบเนี้ยมันใช่เหรอถ้าใช่ทำไมหลายต้นแท้ แม่นไหมอันนี้แม่นไหม แม่นใบเขาไหม คล้ายกันเลยอะทุกคนแต่ไม่แน่ใจด้วย เนี่ยมันเป็นยังไงนะคุณสุพจน์มันแม่นบ่ เนี่ย เนี่ยใบเขาต้นเขาเนี่ยนี่มีหลายต้นอยู่ด้วยนี่ นี่ต้นหนึ่งนี่ปยาว่าใช่นะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นเขาหรือเปล่าเนาะ นี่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 อีกต้นหนึ่ง ไม่แน่ใจเด้อปยาไม่แน่ใจเด้อคุณสุพจน์ปยาไม่แน่ใจเลยว่ามันใช่หรือเปล่า แต่ว่ามันคล้ายๆเมีย เดี๋ยวจะให้ดูใบเขาแต่มันเป็นใบอ่อนเพราะว่ากิ่งเขายื่นมาตรงนี้นี่ นี่คือกิ่งของเขา เนี่ย มันแม่นใบเขาไหมถ้าใบแก่ก็ต้อง ปลายตรงไหนก็บุจักเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยป้ายาว่าอันนี้มันใช่ดิ นี่เนี่ยต้นใหญ่ๆแล้ว เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะพาไปดูอีก อันนี้ นี่ต้นเขาหน่อยๆมีอยู่สองสามต้นนะหลายต้นอยู่เด้ป้ายาเห็นนี่นี่นี่ นี่ต้นหนึ่ง นี่เห็นไหมต้นหนึ่ง เออแล้วเราจะไปดูไปเทียบ เดี๋ยวลายตาเด้อ นี่เราเก็บใบอันนี้มาเนาะ ใบแก่เข้าเดี๋ยวเราจะมาดู ถ้ามันใช่นะคุณสุพจน์มันหลายต้นอยู่เด้นี่เป็นทิพเลยเด้นี่ นี่ แล้วเขาออกมาน้ำลากบ่ เขาแตกแขนงออกมาน้ำลากบ่เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ มันแม่นไหมช่วยกันดูหน่อย นี่เด้ออันนี้คือ ใบแก่ของเขา นี่ นี่อันนี้ใบที่ป้ายาเก็บมาที่เป็นเบี้ยเนาะแล้วมาเทียบใส่กันใช่ไหม คุณสุพจน์ว่าใช่ไหม ป้ายาว่าใช่เด้เนาะแสดงว่าสองต้นสามต้นน่ะก็เป็นเบี้ยของเขาตีสนะ นี่นี่คือกันเป๊ะเลย คือไหมคือไหม เออป้ายาว่าใช่เด้นี่นี่ มันเขาจะเป็นเบี้ยของเขาบ่ ถ้าเบี้ยของเขาทำไมหลายต้นแท้พี่นะ หลายต้นอยู่เด้ เอาไปปลูกได้อยู่เด้เนี่ย แต่ว่าตอนนี้ขุดไม่เข้าดอกจ้ะมัน ดินมันแข็งมันหนาแรงเนาะ ไปเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเราจะขึ้นไอ้นั่นแหละ เราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว สวัสดีสามล้านดวงตานะจ๊ะ วันนี้พามาดู ต้นพยอมดอกพยอมจ้ะทุกคน เขาออกดอกก็เลยพามาดู เดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่งจะไปแล้ว จะขึ้นถนนแล้วอันนี้อันนี้ทางนี่เนาะกิ่งนี่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ ฟืบซูมสักหน่อยนี่ ดอกดกมากต้นนี้ต้นเขาใหญ่แล้วก็ดอกดก ไป ฟังเสียงนกด้วย ครัวทางกระดุกครัวทางกระดุกเขาว่า นกมันร้องเด้ <laughs> ครัวทางกระดุกก็จักอยู่ไหนตัว <laughs> สิบเอ็ดนาทีแล้ววันนี้เราไม่ต้องไปไหนเรามาดูแต่ ไอ้หยังนะ ดูดอกพยอมโอ้ยงามแท้ๆชอบอะเดี๋ยวจะพา วันหลังเดี๋ยวจะเลาะไปดู อีกที่หนึ่งก่อนเนาะถ้าตรงนี้เขาออกดอก อีกที่หนึ่งก็น่าจะออกดอกแต่ต้นนั้นเขาต้นหน่อยไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะออกหรือเปล่าเนาะ เหมือนประมาณว่าอายุเขายังไม่ได้เขาก็ไม่ออกเด้ต้นพยอมบางต้นเนาะ เพราะว่าอายุเขายังไม่ถึงเขาต้นเขายังไม่แก่จัดเหมือนว่าแหละอ่ะวันนี้ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้ไม่มีแดดนะจ๊ะ ไม่มีแดดเห็นไหมดีดี สวัสดีสามล้านดวงตานะเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะ พาแวะไปเมื่อกี้เนี่ยปยาลุยไปตรงนี้เด้นี่เอาใจดู นู่นดอกพยอมอยู่นู่นต้นพยอม <laughs> แต่พยาก็ลุยลงไปเออ พาไปดูดอกพยอม นานๆนั่นทีปีหนมีหนเดียวนะจ๊ะดอกเขาน่ะจะออกดอกแค่ปีปีละครั้งเนาะ ออกดอกนานี่แหละดอกพยอม หอมมาก สดชื่นเห็นไหมแดดก็ไม่มีวันนี้ เดี๋ยวคุยก็ทุกคนไปประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวแล้วจ้า ตอนนี้ได้สิบสองนาทีแล้ววันนี้โอ้ดีจังเลย ดอกพยอมออกดอกพาไปดู ไม่ต้องไปไกลไงทุกคนแต่ว่าลงเดินลงลุยป่าไปนิดหนึ่ง สวัสดีจ้าดิมี่ดิมี่มาไม่ทันดอกพยอมไหมเดี๋ยวปยาจะให้ดูเด้อต้นของเขา อยู่นู่นน่ะนู่นน่ะเดี๋ยวปยาลุยลงไปตะกี้เนี่ยมันหกไหม เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวปยาซูมให้ดูต้นเนี่ย เนี่ยเออ ดอกมากดอกเยอะมากเลยหอมด้วย ไปดูใกล้ๆเดินออกมาแล้วมันหกปุ่นนะมีแต่หญ้าอยู่ใต้ต้น มีแต่หญ้าอยู่คา <laughs> ลงไปแล้วแล้วกลับมาแล้วจ้า วันนี้พามาฟังเสียงนก นกหายไปแล้ว อ่า วันนี้ใครมาเร็วมาช้า <laughs> สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้าสวัสดีทุกๆคนทักทายเนาะเมื่อกี้ไม่ได้ทักทายเป็นทางการเพราะว่าอะไร ตื่นเต้น ตื่นเต้นก็ดอกพยอมดกมากดิมมี่เป็นแบบปุ่มปุ่มไปใกล้ใต้ต้นนะยิ่งหอม เออ ก็เลยไปเดินเลาะดูอ่าไออะไรนะ เลาะดูเบี้ยของเขามันมีมันมีเหมือน เหมือนเบี้ยของเขาน่ะแต่ปยาไม่แน่ใจว่าเขามีหมากมีเม็ดไหมเนาะต้นพยอมนะ ต้นสูงต้นใหญ่ลุยเลยลุยป่าเขาไปเลยเพราะว่าเห็นมองเห็นขาวๆแล้ว เพราะว่าเขาจะมีอยู่ <laughs> น้องมารอปิดประตู <laughs> เอาเหรอ <laughs> รอปิดประตูใช่ไหม อ่ะเกือบได้ปิดละสิบสี่นาทีแล้ว วันนี้ไม่มีแดดเห็นไหมนะไม่มีดวงตะวันให้ดูนะจ๊ะดู บรรยากาศแบบ แบบแบบอีกแบบหนึ่งเนาะ เมื่อวานก็ไม่มีแดดแต่ว่าจะเห็นแสงตะวันออกลอดมาจากก้อนขี้เมฆมากกว่านี้เนาะ วันนี้ไม่ค่อยมี เพราะว่าเมฆค่อนข้างหนา ถ้ามันเป็นอากาศแบบนี้ทั้งวันนะดิมี่เอ้ย วันนั้นจะแบบสมองโล่งมากถ้าวันถ้าวันไหนแดดออกจะจัดร้อนจะจัดน่ะมันปวดหัวแหมเมื่อวานนี่พอประมาณสักสิบสิบเอ็ดโมงอ่ะ มันร้อน แดดมันแรงมากคราวนี้มันปวดหัว เออขนาดเราอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ออกไปหาไปหางัวไปหาอะไรเลยเพราะว่าย่านเป็นอีโตก เรียกไม่ถูกก็เขาดอกแต่ก็อยากเรียก เออ ก็เลยไม่ไปให้แต่พ่อบ้านไปดู เพราะว่าเราปล่อยใส่ลวดเอาไว้แล้วเราก็ นั่นหน้าแล้งมันต้องทำอย่างนั้นเพราะว่ามัน ของเขาเยอะเนาะของเขาปลูกกันเยอะ โอเค ดิมี่ มาส่งป้ายาลงใช่ไหม ส่งลงได้เลย นี่ ส่งลงได้เลยจ้ะได้เวลาแล้วอุ้ยหมดหมดหมดเดินลุยป่าเมื่อกี้ หมดง่ำหมดง่ำขึ้นขา <laughs> เดินลุยป่าลงไปหาดอกพยอม หมดง่ำขึ้นขา ตัวบอกเป้งเป้งเลย ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณลมบนทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงนะจ๊ะขอบคุณดิมมี่ ขอบคุณคุณสุพจน์นะจ๊ะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆจ้า ขออนุญาตลงเด้อจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย